มาพี่น้อง ลูกชายพามาเลี้ยงกินอาหารบุฟเฟ่ต์พะนะ มา มาเด้อค่ะเด้อ กินข้าวนำเจสันเด้อจ้า
เกี่ยวมาสอน
เบิ่งหมาน้อยกินเด้อ เอ้ย มื้อนี้ลูกชายพามาเลี้ยงว่าซั่น เลี้ยงแม่กินข้าวบุฟเฟ่ต์ว่าซั่น ขอบคุณหลายๆเด้อลูกเอ้ย
เพิ่นน่ะ ที่เพิ่นน่ะ กินข้าวเกรียบบ่ <laughs> อันนั้นผู้แม่กินน่ะ อืม
อืม กินไก่ไก่สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย จานของลูกชายน้อย อันนี้ก็พี่ชายเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิไปเอาอั่น ซูชิมากินอยู่ ร้านดีดีบรรยากาศ สิพากันไปเบิ่งไอติมว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อืม
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อเนี่ย อืม แซ่บหลาย นี่พี่น้องเอ๋ย มาเด้อ มาเด้อ จิ้มจิ้ม น่ะพ่อแม่ สั่งตักชูชีพ่อแม่ อ่ะ โอ้เอาไปมักใส่สมแล้วไม่นี่ก็ได้ <laughs> อากิน
ตะเกียบ
<laughs> จิ้มพอกระเทิน
ตะเกียบบ่ถนัด <laughs>
อ่า เอ้ยคักเนาะ
หือ เบิ่งลูกชายกินเด้อพี่น้องเอ้ย พู้น อืม แซ่บหลาย มาเบิ่งเด้อ เอาซาบิใส่พี่น้องเอ้
นะวาซา เออมาใส่วาซาบิคักบ่อันนั้นมึงอะ
ย มาทราสิ
อืม <chuckles> จั่งใด
อืม
ขึ้นจมูกแล้วบัดเนี่ย <chuckles> ผู้แม่เห็นหยังนะบ้าผู้แม่
แล้ว
เออผู้เพิ่นน่ะไปเอามาอีกแล้ว <chuckles> อ้าวมีมีแต่นี้ล่ะ <chuckles> ครับพี่น้องเอ้ย
ฮะ
เรียบร้อยเสร็จแล้วล่ะส่ำนี้ก็พอแล้วพี่น้อง <chuckles>
พอแล้วพี่น้องเอ้ยคำนี้คำสุดท้ายเด้อ จะได้กลับบ้านเราได้อบ้านไหนหาช้อปปิ้งต่อ
สุด หุ่นเด้
นี่เอาไหม ไม่เอาหรอกลูก
อือฮึ บายบัดนี้พี่น้องค่อยเจอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
อืม บ๊ายบาย
มึงดู
บ๊ายบาย